สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม
เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นรูปปกหมูมีเลือดนะฮะ
โอเค โอเคสุดยอดไปเลย
น่าน่าจะสนุกดีนะ เหมือนเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือน Left four Dead อ่ะ
Left four Dead เหรอ
ไม่เออเนี่ยมึงดูแบบพวกแถบเลือดอะไรพวกนี้ดิ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป
และอันนี้อะไรมันทำไมมันยังไม่ตายสักทีอ่ะเฮ้ยมันหันตามตามมันมองตามกูอ่ะ
เฮ้ยแม่งน่าเกลือเฮ้ย
Hey, hey friend,
เฮ้ย
welcome. Hey friend, hey friend, hey, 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 hey.
อุ้ยตัวเล็ก
มันบอกให้มาตรงเนี้ย
ตัวเล็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวเล็ก ตัวเล็กพ่อมึงสิ
<laughs> ยิงไป ไม่กระจายสัส อุ้ยตัวเล็กจะขวิดแรงจัง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บมาก
ตาย
ตายตายไปซะตาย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 
ตายตายตาย
โอ้ยเหมือน Left four Dead เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
หมูกระดูกหมูกระดูกหมูกระดูก
โอ้ยยิงมันเลยนัดเดียวตายนัดเดียวตาย
ตาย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 แล้วมึงก็ตายอีกตายแล้วมึงก็ตายอีกตายแล้วมึงก็ตายอีก
นี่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 
เป็นกระดูกแล้วมึงก็ต้องตายอีก
มึงไม่ควรเกิดมาบนโลกใบนี้
ถ้ามึงจะน่ากลัวขนาดนี้นะ
กลัวอะไรโง่ๆนะพีท
โหชีวิตกูเลย ไม่มึงดูมันน่ากลัวจริงนะเว้ย ดูตามมันดิ กลัวกลัวกลัวโอ้สปอนต่อหน้าเลย
หนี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  หนีหนีตายซะตายซะ
<laughs> โอ้ยิงหมูยังมีคนสุดเลยอ่ะ
อืม
เลย
เฮ้ยด่านที่เก้าแล้ว
อ่ะบอสใช่
พีกว่าเราไปอยู่มุมไหมอะ
อ้าว อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นหมูอ่ะ ก็ไม่เห็นหมูอ่ะ
ตัวน้อยๆอะพีทใช้ลูกโม่ยิง มันเร็วมากพีทมันเร็วมาก มันเร็วมากพีทมันเร็วมาก มันเร็วมากพีทมันเร็วมาก
มืดปะ
อ้าว ปืนใหม่ก็ไม่มี
เกิดปะ
Well, get out there and have some fun, and don't let me hold you back.
เฮ้ยเล่นปืนเดิมไม่ถึงเลยเนอะ
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
อุ้ย อุ้ยเหี้ย ยิงได้เลยปะ อุ้ยอุ้ยมืดมาก
I'm the needy, greedy piggy,
อุ้ยเชี่ยโอ้โหเหม็น พีทเหม็นมาก
เอ้ยมองมองตาม
and I'm just gonna keep on talking
มองตามกูด้วย
about myself and my big fat head until you shoot me down and gut me to die.
<laughs> ความคิดเดียวกันเลยลอดท้อง
Blah, blah, blah. I will talk to you until you're
ไอ้
เฮ้ย
sick of hearing my stupid
เหี้ยดิน น้ำมัน เฮ้ยมันกัดเหรอ
เชี่ยพีทเออมันกัด
voice.
อุ้ยยิงได้เลยยิงได้เลยอุ้ยดูเลือดมันดิ
อืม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 
อุ้ยมืดมากกูมองไม่เห็นเลยอะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวกูรอมันมาตรงกลาง เฮ้ยพี่มันมีลูกกระจอกด้วย
กูไม่ไม่ เอาเหรอ โอเคโอเค
มองไม่เห็นเหรอ
อุ้ย
โอ้ยเชี่ยตกใจ
มองไม่เห็นอ่ะ
พี่น่ากลัวมากพี่น่ากลัวมาก
มองไม่เห็น
กลัวอะไรโง่ๆนะพี่
โหชีวิตกูเลย มองไม่เห็น เดี๋ยวกูซื้อระเบิดก่อน
พี่น่ากลัวเกินพี่
ซื้อระเบิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคลูกลูกน้องมันสองตัวลูกน้องสองตัวโอเคลูกน้องกูหนึ่งตัว โอเคเหลือแต่บอสละ
เกมกระจอกนี่น่ากลัวมาก
เอ็มสิบสี่บาทกันเหรอ
จริงๆนะ โอ้
วิ่งหากูวิ่งหากูโอ๊ย
โหเชี่ยเชี่ยเชี่ย พี่น่ากลัวเกินน่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
เฮ้ย ใช้พลัง ต้องใช้ระเบิดปาขึ้นไป
พีทพีทมึง
เออ
เฮ้ยเฮียตกใจสัตว์เอ้ย
ตกใจหมด เฮ้ยมันจะตายแล้วเฮ้ยกระโดดแล้วอือหือ
พีทพีทมึงอยู่ในวงของไฟฟ้าไว้เดี๋ยวกูจะกด
เออโคตรเท่เลยสัตว์ มาแล้วมาแล้วมามาหากูมาหากู
จังหวะนี้
เออเออ เฮ้ยมันโดดอือหือ
สายฟ้าไม่มีผลเลยอะ
โคตรเท่เลยเฮีย พลังอะไรกัน
มาดิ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 ว้ามาดิ
ตาย ตาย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  กระโดดอีกแล้วบึมเอาเฮ้ยมีเลือด
เฮ้ย มีระเบิด
มีระเบิดปะ มีกูมี สองสามปลา
ปาไม่โดน
กูขาดได้กูขาดได้กูขาดได้
สวยสวยสวยเมื่อกี้ปาไม่โดน
เฮ้ยมันหัวร้อนมันหัวร้อนมันโมโหมันโมโห
<laughs> หัวร้อนเหรอ
โอ้โห
หัวหัวร้อน เดี๋ยวซื้อระเบิดกัน
ขาดได้ จะตายแล้วจะตายแล้ว
มันจะตายจะตายแล้วพิษชนะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ชนะแล้ว อะไรพิษ
เห็นเลย
เอา <laughs> เป็นไรพีทพีทเป็นไร
ตัวเล็กอีกแล้ว
เจ้าตัวน้อยตัว อะไรนะ
เจ้าหมูตัวน้อยเจ้าหมูตัวเอ้ยไวอีกแล้วไวอีกแล้วสัตว์ไวอีกแล้ว
มาเล่นคน เจ้าหมูตัวใจ เหอ
เจ้ามาตัวน้อย เจ้ามาตัวใจ
เรามีน้ำใจ <laughs> เอาเป็นว่าเราจะเป็นเช่นไรเหอ
วิ่ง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  ให้ไวกว่านี้ให้ไวกว่านี้มึงวิ่งไม่ทันกระสุนหรอก
จริง มึงจะเป็นเดอะแฟลชมึงก็วิ่งไม่ทันกระสุน
นี่ไง แค่ลิงกะระยะนิดหน่อยก็ได้แหละ อีกตัวหนึ่งอ่ะ คึมลงเรื่อยๆนะฮะ
เหมือนจะเริ่มมาเจอบอสเรื่อย
เฮ้ย เอ็ม สิบหก
เฮ้ย
อุ้ยห้าสิบนัดเลยเหรอ
Here's what you've been waiting for. It's Revenge Day.
ฉันอะพร้อมมานานแล้วล่ะ
เฮ้ยกระสุนไม่มีจำกัดเพื่อน ยิงรัวยิงรัวเลยยิงรัวเลยเดี๋ยวเอาลูกซองมายิงดีกว่า
เออวะ เออเอาไม่ไม่
เหี้ยไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
รีเกมไง
<laughs> โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ไป แลมโบ้
ตุ๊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 ตาย เป็นไงโอ้โหแม่งนึกว่าจุดพลุโอ้โหพูดเป็นเรื่องตายตายตายมึงตายตายตาย
ตายมึงมึงทำกูไว้แสบพวกมึงทำกูไว้แสบ
อ่าโอ้โหเหี้ยไวจัด
ไม่เลิกกูไม่เลิกกูซ้ำศพกูซ้ำศพ นี่นี่กูซ้ำศพด้วยกูซ้ำศพ เอาเฮ้ยพีท
เฮ้ย เอาออกบ้านไม่ทัน อ๋อเปิดปิดได้นี่หว่า
พีท
อะไรแบบ
<laughs> จะอยู่นี่
มือไหนอะ
กด E ไงดูดิ
ไหนวะเอ้า ขึ้นไปได้ไงเออยิงเลยยิงเลย
โอ้โห
ตอนนี้มันก็ออกมาตาแล้วตอนนี้มันก็ออกมาตาแล้ว
เออสุดยอดไปเลยพี่สุดยอดไปเลย
ปืนนี้รัวมาก
เฮ้ยเฮ้ยมาไงมาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มาไงมาไง <laughs>
เอ้า อยู่ข้างบนตายได้ไงเนี่ย
มันมายังไงอ่ะ ต้อง
เดี๋ยวแล้วกูลืมกดวิ่ง